กิเลสพาเราเกิดตายมากี่กาบกี่กันพิจารณาย้อนหลังสลดสังเวชสยดสยอง มาเห็นภพชาติของตัวเองนั่นแหละ ตั้งแต่ก่อนมันไม่เห็นมันไม่รู้มันก็เพลินไปข้างหน้าเพลินไปข้างหน้าข้างหลังเป็นมายังไงไฟเผามากี่กับกี่กันด้วยอำนาจของกิเลสมันไม่ยอมให้มองให้เห็นนะไม่ยอมให้มองด้วยไม่เห็นด้วยที่จะให้บืนหน้าบืนหน้าทะเยอทะยานดีดดิ้นเป็นบ้าไปกับกิเลสหาฝั่งหาฝาไม่ได้ เวลาเป็นอยู่ก็หาหลักหาเกณฑ์ไม่ได้เวลาตายไปก็ไม่ทราบจะไปนรกหลุมไหนอีกมันก็ไม่แน่นอนแต่กิเลสก็ลากไปด้วยความทะเยอทะยานนี่อำนาจของกิเลสนะเวลาได้ฟัดกันเต็มเหนียว แล้วพิจารณาย้อนหลังมันรู้จะให้ว่ายังไงแต่ก่อนมันไม่รู้ก็บอกไม่รู้เกิดมากี่กับกี่กันเราก็ไม่รู้เวลา มันก็จางขึ้นมาเนี่ยปิดไม่ได้จะให้ว่าง เมื่อรู้ก็ต้องว่ารู้ ที่บำเพ็ญมาเนี่ยความมืดมิดปิดตาของภพของชาติภายในจิตใจของเรานะเป็นมาแต่กับไหนการไหนเราไม่เคยรู้ เวลารู้ก็มารู้ในวันเปิดจ้ากิเลสสลาย กิเลสเป็นตัวปิดบังหุ้มห่อจิตใจให้มืดมิดปิดตาไม่ให้มองเห็นเกิดมากี่ภพกี่ชาติมันปิดมันบังไว้หมด วันนั้นเป็นวันที่กระจ่างแจ้งขึ้นมา คือวันฟังพี่น้องทั้งหลายฟังนะทำเป็นของจริงมาประกาศพี่น้องทั้งหลายฟังไปยังไงเป็นขี้หมาหรือเป็นทองคำหรือเป็นทองคำตั้งแต่กิเลสนั่นหรือจึงพากันเป็นบ้าทั่วโลกดินแดน ทั้งๆที่เราเป็นชาวพุทธไม่ตื่นเนื้อตื่นตัวกันบ้างเหรอนี่ได้เอาธรรมอันเลิศเลยมาประกาศพี่น้องทั้งหลายทราบณวันนี้ว่าวันที่จะได้ปรากฏ ตัวจนกระทั่งสยดสยองในภพในชาติของตัวเองที่เกิดมาจมอยู่ในวัฏฏะนี้หาจนหากี่กับกี่กันนับไม่ได้เลยเพิ่งมาประกาศจ้าขึ้นในคืนวันนั้นคืนวันนั้นคืออะไร คือวันไหนเอาฟังให้ดีนะ คืนวันนั้นวันนั้นเป็นวันที่สิบห้าพฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เวลาห้าทุ่มพอดี อยู่บนหลังเขาวัดดอยธรรมเจดีย์ นั่นละเป็นขณะที่ กิเลสกับธรรมฟาดกันบนหัวใจกิเลสได้ขาดสะบั้นลงจากใจประหนึ่งว่าฟ้าดินถล่ม เทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมสะท้านหวั่นไหวกระเทือนถึงกันหมด ในคืนวันนั้น นี่ซึ่งเป็นเรื่องที่เราไม่เคยคาดเคยคิดว่าจะรู้จะเห็นจะเป็นขึ้นมา แต่ก็ได้เป็นขึ้นมาในขณะเดียวกันกับกิเลสขาด กิเลสตัวปิดบังหุ้มห่อนี้ขาดสะบั้นลงไปความสว่างกระจ่างแจ้งของจิตเปิดขึ้นมาเต็มที่อาโลโออุดปาดิเราไม่ได้วัดรอยพระพุทธเจ้า ท่านว่าสว่างโล่ทั้งกลางวันกลางคืนนี่ก็สว่างโล่ขึ้นภายในใจของเราจึงเทียบกับหนูตัวหนึ่งเต็มภูมิของใจแห่งหนูตัวหนึ่งอย่างไม่สงสัยเริ่มมาตั้งแต่สมาธิที่รู้จริงๆไม่สงสัยปัญญาขั้นใดฆ่ากิเลสประเภทใดไม่สงสัยตลอดมาจนกระทั่งสังหารกิเลสขาดสะบั้นลงจากจิตใจไม่สงสัยแล้วแดนพ้นทุกข์ได้ปรากฏอย่างเด่นเด่นชัดฟ้าดินถล่มขึ้นในคืนวันที่สิบห้าพฤษภาคมจึงได้นำธรรมนั้นมาแนะนำสั่งสอน เรื่อยๆมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ แต่แสดงอยู่ใต้ดิน ไม่ได้ประกาศตนแจ่มแจ้งอย่างที่มานำพี่น้องทั้งหลายเวลานี้ การเทศนาว่าการหลวงตาพูดจริงๆหลวงตาเอาธรรมธาตุนี้สอนบรรดาผู้ปฏิบัติชาวพุทธทั้งหลายเราสอนเต็มภูมิเมื่อผู้มา ฟังอรรถธรรมที่จะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยสอนแบบฟ้าดินถล่ม ฉุดลากขึ้นมาให้หลุดพ้นในปัจจุบันนั้นก็สอนสอนแบบนั้นก็สอนจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันเนี่ยเราสอนมาอย่างนั้นตลอดนี่เอาธรรมที่ออกมาจากธรรมธาตุ มาสอนอย่างสดสดร้อนร้อนพระพุทธเจ้าสอนธรรมสดสดร้อนร้อนถอดออกมาจากพระทัยที่เป็นธรรมธาตุแล้วฉันใด สาวกสอนโลกก็สอนออกมาจากธรรมธาตุของท่านฉันใดเราซึ่งเป็นตัวเท่าหนูก็ถอดออกมาจากธรรมที่เป็นธรรมธาตุที่หลุดพ้นเรียบร้อยแล้วนั้นมาสอนโลกโดยไม่มีความสะท้านหวั่นไหวเพราะเป็นความจริงล้วนๆครอบแดนโลกธาตุนี้มีน้ำหนักขนาดไหนขอให้ผู้มาฟัง จะฟังเอาขนาดไหน ธรรมนี้จะไม่มีคำว่าอาจว่าอั้น ครอบแดนโลกธาตุธรรมธาตุนี้มีน้ำหนักขนาดไหนผู้ที่จะมารับได้หนักเบาแค่มากน้อยแค่เพียงไรธรรมนี้จะออกต้อนรับกันพอประมาณประมาณถ้าต้องการจะเอาให้ทั้งฟ้าดินถล่มจะให้หลุดพ้นจากกองทุกข์ไปในขณะนี้ธรรมนี้จะออกทันทีแก้กันทันทีฉุดลากกันทันทีเพราะเต็มอยู่ในหัวใจแล้วพร้อมแล้วที่จะลื้อจะถอนผู้ ตกทุกข์ได้ยากทั้งหลายให้หลุดพ้นจากทุกข์เราจะสอนเต็มเหนียวเราไม่เคยสะทกสะท้าน